สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป่องปายสู่ผู้สุคนนะคะ Pad Thai จะมาแจ้งข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ Pad Thai ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอเซนเนาะพี่น้องรหัสหกตัวคนเอิ่นพินนั่นเองนะคะ Pad Thai จะขออนุญาตปิดเด้อค่ะเด้อมีแผ่นสำนีนะคะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ Pad Thai ล่อหนึ่งอาทิตย์พอดีนะคะ Pad Thai อ่ากรอกข้อมูลกับประมาณวันวันพฤหัสพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะก็ได้มาพอดีนะพี่น้องคะ Pad Thai ก็มาแจ้งข่าวดีนะคะได้มาเลี้ยวแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อขอกราบขอบพระคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจนะคะ ทุกไลค์ทุก love นะคะให้ Pad Thai มาตลอดนะคะ ทุกคอมเมนต์เป็นห่วงเป็นใยกันนะพี่น้องคะแล้วก็มาส่งกำลังแรงใจให้กันมาตลอดนะคะทะเล Pad Thai ว่าจะล่ำเด้อพี่น้องเด้อ อันคนเฮ็ดกล่องนะคะบ่คือเบิ่งแล้วก็คือได้ลบนะคะ อุตส่าห์ล่ำจนว่าเมื่อยนะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ จนว่าได้อารมณ์เสียแล้วค่ะสอนแล้วสองครั้งสามครั้งบัดพ่อเฮาจะเริ่มต้นได้ถามกันใหม่นะ <laughs> ก็เลยก็เลยเศร้าอยากเฮ็ดแล้วนะพี่น้องนะ อ่าเพิ่นก็บ่ได้เก่งบ่ได้สนใจนำจุดนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแค่ Facebook เป็นธรรมดาเนาะน้องสาว อ่าบ่อยากอารมณ์เน่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะ Pad Thai เฮ็ดคุณยู่ได้หนึ่งขวบกับสองมื้อนะคะก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะประสบความสำเร็จนะคะ Pad Thai ก็จะอ่าคอยกรอกนะคะมื้อรุ่นเนาะพี่น้องขอให้ดีใจไว้ก่อนนะคะแต่อยากจะเฮ็ดให้มันถูกที่สุดนะพี่น้องบ่อยากให้อ่า บ่ต้องการจะมาลบมาหยังนะคะ <laughs> อยากเฮ็ดให้มันถูกต้องนะคะบ่ต้องการสิมาจังสันจังสี่อีกนะคะบ่ต้องท่านะพี่น้องนะ เพราะว่า Pad Thai ก็รู้สึกว่าจะเก็บได้ประมาณอ่าสิบกว่าเหรียญแล้วนะคะ ก็เลย สู่ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวต่อไป Pad Thai ก็จะได้อ่าไล่ปกติแล้วนะคะตั้งแต่อ่าบ่ายโมงนะคะทางประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะบ่ายโมงนะคะ เป็นต้นไปนะคะ บ่ายโมงนะคะ แล้วก็ ถึงบ่ายสองเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะคะเนาะคนอ่าบ่ดังบ่ปังก็จังซี่ล่ะพี่น้องก็ต้องสู้ด้วยลำแข้งเจ้าของนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ มาให้กำลังแรงใจแล้วก็แล่นไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและกันนะคะคันคันดังคันปังก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นนะคะเพิ่นแจ้งข่าวดีว่าเออมีคนเบิ่งคลิปให้เพิ่นเป็นอ่าแสนๆเป็นหมื่นๆจังซี่นะคะ ดีใจนะคะบ่แม่นว่าบ่ดีใจนำเพิ่นนะคะ พอดี Pad Thai ก็ อ่าบ่ได้ไล่ให้เห็นหน้าโดนนะพี่น้องนะกะ ทั้ง I love you นำนะคะมาเป็น <coughs> มาเป็น สองอาทิตย์เข้าสามอาทิตย์แล้วค่ะมามามื้อนี้นะคะก็เลยมาแจ้งข่าวดีนะพี่น้องเนาะหนึ่งขวบกับสองมือของ Pad Thai เฮ็ดคุณยูมานะพี่น้องเนาะก็เหน็ดเหนื่อยมากนะคะก็ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะพี่ๆน้องๆป้องปายนะคะคุณ แม่ๆนะคะเพิ่นมาดูแลให้ Pad Thai มาหมุนมาหนุนให้ Pad Thai อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณรัตนพรด้วยนะคะมาหมุนนะคะยาวเหยียดเลยนะคะ Pad Thai ก็บ่ได้อัน ตอบคอมเมนต์ไลน์นะคะยกมืออันสาธุแล้วก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะทุกบ้านนะคะมาหลายๆหลังให้ Pad Thai เด้อเวลา Pad Thai ขึ้นไลขึ้นยังเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ จากใจจริงนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ Pad Thai ก็ บ่มีอีหยังมากมายนะคะ อ่ากะขอนะคะอนุญาตนะคะแจ้งข่าวสำนีนะคะแล้วก็ Pad Thai ก็อ่าดีใจอย่างหลายนะคะที่ Pad Thai ผ่านมาจุดนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะก็กราบขอบพระคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งสุผู้สุคนนะคะคุณพรไพศาลนะเนาะแม่น้องเรนะคะอ่าแม่แม่ใบรวยๆนะคะคุณอ้ามกิติคุณนะคะแล้วก็คุณอ่าหนุ่มเมืองชนนะคะ คนอีสาน อันแล้วก็อัน สุผู้สุคนนะคะที่ Pad Thai บ่ได้เอ่ยนามเด้อพี่น้องนะบาวิดนะคะบาวิด Channel นะพี่น้องเนาะหลายคนนะคะที่เขามาข้างหลังนะคะแล้วก็เฉพาะอันคุณธนกรเที่ยวไทยนะคะแล้วก็ลุงโฮมเสียงพิณเถาเขย่าโลกเฮ็ดให้ Pad Thai กระตือรือร้นขึ้นมาเสมอนี้นะคะแล้วเพิ่นก็ซอยหนุนซอยดันนะคะ ขอบพระคุณหลายๆสุผู้สุคนนะ Pad Thai บ่ได้เอ่ยบ่ได้นามนะคะสิบหน้ากระดาษเต็มๆมันก็บ่ไหวเด้อพี่น้องค่ะแล้วก็เพื่อนๆต่างชาตินะคะ Thank you you so much นะ my friend นะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะทุกกำลังแรงใจที่มีมาให้ Pad Thai โดยตลอดมานะคะบ่เคยทิ้งบ่เคยปะบ่เคยว่างกันนะพี่น้องนะเพราะว่าอ่า Pad Thai ก็ดีใจอย่างอย่างหลายนะคะที่แรกว่าจะเต้นนะคะ ที่คิดว่าจะล่ำนะคะ อ่าตะกล่องนะพี่น้องเนาะ เพิ่นต้องมาฝึกหลายนะคะ Pad Thai ก็เลยบ่ต้องการนะคะบ่ต้องการซีเรียสนะคะสอนดุๆสอน สามสี่ เทื่อก็ยังบ่ทันได้ได้ถามอีกอยู่จังซั่นนะคะเฮาพร้อมที่สิล่ำสิเต้นแล้วมันก็บ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> ขอประทานโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อจังว่านะพี่น้องเนาะคนเราอะไรมันก็ไม่ได้ perfect หมดหมดดอกพี่น้องเด้ออย่าสว่ากันนะคะเพราะว่า Pad Thai ก็ อ่ามาแจ้งข่าวแค่ว่า Pad Thai ได้พี่แล้วนะคะขอบพระคุณหลายๆเดี๋ยวก็จะอันลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านะคะเดินป่าวันนี้อุตส่าห์แต่งตัวสวยใส่กระโปรงนะพี่น้องเนี่ย <laughs> ว่าสิล่ำ สิล่ำนะสิล่ำแค่นะดีว่าใส่สุดไทยนะสุดไทยไทยก็มีนะ โอ้ยเนาะพี่น้องคะจักแสว่าจังไหนเนาะค่ะเนาะ กะ ไปตามนั้นนะคะไปตามเรื่องตามราวเนาะพี่น้องเนาะไหนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณมากมายนะคะทุกกำลังแรงใจมีมาให้ Pad Thai คือเก่าเหมือนเดิมนะคะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อดีใจนะคะเป็นความภูมิใจของเราอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะเนาะอย่าว่ากันนะคะถ้าไอ้ Pad Thai มีคลิปปังๆนะคะขึ้นมา Pad Thai ก็ดีใจนะคะแต่ถ้าไม่ปังก็ไม่เป็นไรค่ะอยู่ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะอาจจะเอาบ้านเดียวนี้นะคะทำเป็นขายของด้วยนะคะที่แรก Pad Thai ว่าเฮ็ดอีกหลังหนึ่งนะ Pad Thai คิดถึงเวลาเข้ามานั่งไหลเมื่อยนะพี่น้องนะเพราะว่า แอนตาซินกับบ่หลายนะให้น้องสาวเอามาแค่ยี่สิบแผงนะคะบ่ได้เป็นกล่องงวดที่แล้วมันหมดเป็นกล่องเลยนะคะกล่องกล่องหนึ่งมันมีจากแผง Pad Thai กับบ่จักนะคะ ก็ถือว่า มาราธอนนะคะ Pad Thai บ่เคย สู้แบบสี่นะคะ มาก่อนนะพี่น้อง ก็ขอประทานโทษหลายๆด้วยค่ะเด้อขอประทานโทษทุกท่านทุกกำลังใจคันคอมเมนต์นะคะ Pad Thai กดแค่ กดแค่รูปหัวใจก็อย่าว่า Pad Thai เด้อค่ะเด้อเพราะว่า Pad Thai ก็แล่นตามเพื่อนนำบ่มีฮอดเวลาแล้วก็ช่วงนี้ก็กินแต่ยานำนะคะ สองอาทิตย์แล้วนะคะพี่น้องค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะทุกกำลังแรงใจนะคะ Pad Thai บ่ได้กล่าวหมดก็อย่าว่าเด้อคุณลุยอีทนำเด้อค่ะเด้อลุยอีทสตอรี่นะคะขอบพระคุณหลายๆนะคะ แล้วก็อันกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่หลั่งไหลมาให้ Pad Thai นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ขอให้ลำลำรวยๆนะคะคิดงานขอให้ได้งานคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะเจ้าค่ะหายป่วยหายไข้ด้วยนะคะคนที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ ขอให้โรคภัยไข้เก็บไปไกลๆเด้อค่ะเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย